นี่คือสุดยอดรถยนต์ที่แข็งแกร่งและปลอดภัยที่สุดคันหนึ่งของโลก มาพร้อมกับกระจกกันกระสุน ตัวถังก็กันกระสุน แถมยังกันระเบิด มีม่านควัน และยังเป็นรถยนต์ที่มิสเตอร์บีทเคยนำมาทดสอบระเบิดจริงมาแล้ว และมันก็แทบไม่เป็นอะไรเลย ซึ่งหากเทียบกับ เอส ยู วี คันอื่น ที่กระจายกลายเป็นแค่เศษเหล็ก สามารถโจมตีด้วยไฟสว่างสูง มีระบบพ่นสเปรย์พริกไทย เมื่อเปิดประตูแบบช็อตไฟฟ้า
It was at this.
พร้อมกล้องมองกลางคืนอินฟราเรด มันคือ Rezvani Vengeance Rezvani ผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติอเมริกัน ผู้นำในการสร้างยานยนต์หุ้มเกราะที่เป็นพื้นฐานมาจากรถยนต์รุ่นต่างๆในท้องตลาด สร้างเป็นรถ เอส ยู วี ที่มีความแข็งแกร่ง ดุดัน ทั้งในแบบใช้งานในกองทัพ และแบบใช้กับพลเรือนทั่วไป โดยล่าสุดกับรถยนต์รุ่นใหม่ที่ออกมาในชื่อ Vengeance โดยใช้พื้นฐานมาจากรถ เอส ยู วี ทรงหรู Cadillac Escalade เป็นงานดัดแปลงและการออกแบบเฉพาะตัวให้เป็นรถตรวจการทหารแบบ เอส ยู วี ที่มีรูปทรงบึกบึน มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ภายนอกเหมือนหลุดออกมาจากค่ายทหารที่พร้อมลุยในทุกสภาวะพื้นที่ ทั้งเส้นสายตัวถังที่มีความเหลี่ยมสัน กันชนหน้าที่ทำมาจากเหล็กกล้า ด้านหน้าติดไฟ แอล อี ดี สี่ดวง ที่ขอบฝากระโปรงหน้า พร้อมโลโก้ Rezvani ขนาบข้างด้วยไฟหน้าใหม่ ทรงเหลี่ยมแบนบาง ปิดท้ายด้วยกันชนหน้า ทรงแน่นหนาพร้อมขอลากและอุปกรณ์ช่วยเหลือหรือวินส์ขณะทำการลุยออฟโรด ติดตั้งไฟ แอล อี ดี ที่มีกำลังสว่างสูง ที่แนวยาวของหลังคา แผงประตูรอบคัน ถูกเปลี่ยนเป็นแบบทึบ ทำให้พื้นที่กระจกรอบคัน ลดลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งจุดนี้อาจทำให้ทัศนวิสัยของผู้ขับขี่ลดน้อยลงไป ฝากระโปรงหน้าถูกเปลี่ยนเป็นทรงเหลี่ยม พร้อมช่องระบายความร้อนขนาดใหญ่ รูปทรงคล้ายรถถัง ด้านข้างมาพร้อมกับกาบซุ้มล้อขนาดใหญ่ ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบสอง นิ้ว หุ้มด้วยยางออฟโรดขนาด สามสิบห้า นิ้ว ฝาท้ายขนาดใหญ่ที่ดูแข็งแกร่งเหมือนกับรถของกองทัพ โดยไม่มีกระจกหลัง พร้อมกับมีแถบไฟท้ายติดอยู่ที่ด้านบนของฝาท้าย แต่ให้ความสะดวกสบายในการเปิดฝาท้ายระบบแฮนด์ฟรี ยังมี Military Package ที่เป็นออปชั่นเสริมให้เลือก โดยคุณต้องจ่ายเพิ่มอีกประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามจุดสอง ล้านบาท จะได้เกราะเสริมที่สามารถกันกระสุนได้มากขึ้น ตัวถังเสริมความแข็งแกร่งเพื่อกันแรงระเบิด ยางรันแฟลตที่วิ่งได้แม้ยางรั่ว กันชนหน้าเหล็กกล้าพร้อมวินช์ พร้อมอุปกรณ์เพื่อขัดขวางการโจมตี อย่างไฟที่มีความสว่างสูง เพื่อรบกวนผู้ซุ่มโจมตี ระบบพ่นสเปรย์พริกไทย เมื่อจับประตูแบบช็อตไฟฟ้า ระบบกรองควัน ระบบจับภาพความร้อนตอนกลางคืน หรืออินฟราเรด หน้ากากป้องกันก๊าซพิษ เสื้อกั๊กป้องกันกระสุน และหมวกกันน็อกกันกระสุน ที่แถมมาให้กับตัวรถ ยังมีระบบติดต่อกับศูนย์ข้อมูล ที่สามารถขอความช่วยเหลือ ในยามฉุกเฉินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไปดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง เบาะเป็นแบบ สาม แถว ที่ออกแบบมาจากรถที่เป็นพื้นฐานของ Cadillac Escalade มีจอแสดงข้อมูลผู้ขับ เป็นจอแบบ Full Digital พร้อมกล้องรอบคัน จอแสดงข้อมูลผู้ขับ ขนาด สิบสี่จุดสอง นิ้ว จอแสดงข้อมูลผู้ขับกลาง ขนาด เจ็ดจุดสอง นิ้ว และจอ Infotainment ขนาด สิบหกจุดเก้า นิ้ว พวงมาลัยที่สามารถปรับอุ่นได้ เบาะหน้าปรับ สิบสอง ทิศทาง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ สาม โซน ระบบเสียง พร้อมลำโพง สิบเก้า ตัว จาก เอ เค จี แท่นชาร์จสมาร์ทโฟนไร้สาย มีตู้เซฟที่ช่องเก็บของ สามารถเลือกให้เบาะแถวที่สอง เป็น captain seat ได้ พร้อมฟังก์ชันเบาะนวด มีหลังคา panoramic sunroof ขุมกำลังเครื่องยนต์ มีให้เลือก สาม แบบ วี แปด หกจุดสอง ลิตร สามร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อยยี่สิบสาม นิวตันเมตร และเครื่องยนต์เบนซิน วี หก ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง สองร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด หกร้อยยี่สิบสาม นิวตันเมตร และรุ่นท็อปสุด วี แปด หกจุดสอง ลิตร Supercharger ให้กำลัง แปดร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด เก้าร้อยสิบเอ็ด นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ระบบช่วงล่างแบบ Magnetic Ride Control และ Limited Slip Rear Differential Rezvani เปิดให้เริ่มจับจองกันได้แล้ว กับรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Rezvani Vengeance โดยตั้งราคาเริ่มต้นไว้ที่ สามแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สิบ ล้านบาท และรุ่นท็อปสุด เจ็ดแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาท ในช่วงนานาสาระแท็กซี่บินได้ลิเลียมซึ่งเป็นแท็กซี่บินได้ครั้งแรกของโลกที่ได้รับอนุมัติจากหน่วยงานการบินยุโรปจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับชมต่อเลยครับ บริษัทแท็กซี่บินได้ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าจากประเทศเยอรมนีลิเลียมได้รับอนุมัติจากองค์กรความปลอดภัยด้านการบินแห่งสหภาพยุโรป European Aviation Safety Agency ให้สามารถออกแบบและดำเนินการผลิตที่แสดงให้เห็นว่าบริษัทนั้นมีความสามารถในการออกแบบและผลิตเครื่องบินพาณิชย์ที่ปลอดภัยและเป็นไปตามมาตรฐานอากาศยานพลังงานไฟฟ้าที่สามารถบินขึ้นลงแนวดิ่งได้หรือ อี วี ที โอ แอล โดยจุดเด่นของแท็กซี่บินได้รุ่นนี้คือการที่ขับเคลื่อนด้วยใบพัดและมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กมากถึง สามสิบหก ตัวติดตั้งอยู่บริเวณปีกทั้งด้านหน้าและด้านหลังใบพัดเหล่านี้สามารถหมุนได้หลายทิศทางทำให้ตัวเครื่องบินสามารถบินขึ้นลงแนวดิ่งได้โดยไม่ต้องใช้รันเวย์ยังใช้พลังงานไฟฟ้าน้อยกว่าบินได้ไกลมากกว่าและสร้างเสียงรบกวนน้อยกว่าอากาศยานพลังงานไฟฟ้าแบบอื่นๆรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดมากถึง เจ็ด คนบินด้วยความเร็วปกติที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำความเร็วสูงสุดได้ที่ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงและถ้าพัฒนาแล้วเสร็จคาดว่าจะสามารถบินในไกลมากถึง สองร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งโดยขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการทดสอบแล้วคาดว่าจะเริ่มให้บริการได้จริงในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใดอยากอุปการะค่าขนมให้กับช่อง Singha Channel ก็ทำได้ง่ายๆด้วยการกดปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอแล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวกท่านที่กดเข้ามาก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไรแค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และถ้าชอบอย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีเงินใช้กันไม่ขาดมือทำกิจการงานใดก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตามและสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เมื่อบัวขาวพูดคำว่า ศจิกายน
ตอนนี้ก็วันที่ยี่สิบ ยี่สิบสอง นะครับ เดือนพฤศจิกายน เดือนนะ เดือนพฤศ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 จิโอ้เดือนพฤศจิ พฤศจิ พฤศจิ เดือนอะ
พฤศจิกา
พฤศจิกา
พฤศ
โอ้พฤศ
พฤศ
พฤศชะพฤศโอ้อยู่ไทยเนี่ย ภาษาไทยอยู่ไม่เนี่ยอยู่ไม่ค่อยอยู่ไทยครับก็เลยภาษาไม่ค่อยแข็งแรงพฤศจิกา
พฤศจิ
พฤศจิกา เอาเดือนอื่นได้ไหมเดือนนี้เลยไปก่อน เป็นเดือนเดียวที่พูดไม่ได้